สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ พบกับดิฉันจุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ประจวบคีรีขันธ์คิกออฟรณรงค์ประชาชนหยุดเผาหยุดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติร.9 หน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังใหม่ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถน้ำดับเพลิงฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงานต่างๆ ในกิจกรรมคิกออฟหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราชาวเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหยุดการเผา ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดฝุ่น PM 2.5 โดยมีนายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ มีแพทย์หญิงบุษกรสวัสดิ์แสนประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด นายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายธนเดชเรืองเดชรักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ทั้งนี้สืบเนื่องจากตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย และกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ มีมติให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ขับเคลื่อนการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ด้วยการรณรงค์ประชาสัมพันธ์คิกออฟด้วยกิจกรรมส่งเสริมการตระหนักรู้ให้กับประชาชน ในการห้ามเผาอย่างจริงจังเคร่งครัดและเด็ดขาด เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์จึงได้ร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดประจวบจัดกิจกรรมคิกออฟหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราชาวเมืองประจวบคีรีขันธ์ขึ้น เป็นการสร้างความตระหนักรู้และร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองในอากาศ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของประชาชนในเขตเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบกล่าวว่า ปัจจุบันปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของประเทศไทยในขณะนี้คือ ปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือที่เรียกว่าฝุ่น PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคน ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นเรื่องที่เราต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างจริงจัง การลดการเผาและการลดฝุ่นเป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้ไขปัญหา วันนี้จึงได้มีกิจกรรมการปล่อยแถวขบวนรถน้ำและการพ่นละอองน้ำเพื่อลดฝุ่นในอากาศไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชน โดยเน้นสร้างความตระหนักรู้ตักเตือนให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหามากกว่าการบังคับใช้กฎหมาย แต่หากรายใดไม่เชื่อฟังก็อาจจะต้องบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งมีทั้งโทษจำและปรับสำหรับในส่วนรถบรรทุกที่ปล่อยควันดำและโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยควันไอเสียในกระบวนการผลิต หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ดำเนินการตามมาตรฐานอยู่แล้ว หลังจากนี้จะเป็นการให้ทางอำเภอแต่ละอำเภอทั้ง 8 อำเภอ ลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมเคาะประตูบ้านขอความร่วมมือประชาชนในการหยุดเผา เช่นการเผาขยะ เผาหญ้า และเผาไร่ ซึ่งการทำอะไรให้เกิดผลกระทบและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็จะเป็นบาปได้ ซึ่งในส่วนของการเผาไร่สวนของเกษตรกรเช่นไร่สับปะรด ไร่อ้อยและนาข้าว ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ของความร่วมมือเปลี่ยนจากการเผาเป็นฝังกลบแทน ส่วนรถบรรทุกที่ปล่อยควันดำในช่วงนี้ อาจจะต้องมีการตั้งด่านกวดขันบ่อยขึ้น โดยขอความร่วมมือทุกภาคส่วนช่วยกันลดฝุ่น PM 2.5 ให้ได้มากที่สุด
สถานการณ์ PM 2.5 ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลักๆของเราตอนนี้ก็จะเป็นที่เทศบาลเมืองหัวหินนะครับซึ่งก็ยังมีอากาศดีอยู่นะครับ ไม่ถึง 20 ไมโครกรัมนะฮะ ไม่ถึง 20 นะครับแต่ก็เราก็ไม่ได้ประมาทนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ พี่น้องชาวไร่ เป็นไร่อ้อยจะเป็นสับปะรดก็ดีนะครับก็อยู่ในช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับก็ยังคงต้องรณรงค์นะที่จะบอกกล่าว วันนี้ก็เป็นการรณรงค์นะครับมีการปล่อยขบวนรถนะที่จะไปดับน้ำดับไฟนะรถน้ำที่จะไปดับไฟนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มีทั้งเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์เทศบาลและอบต.ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับทั้งจังหวัดครับวันนี้ก็ได้มารวมตัวกัน นะสร้าง การรณรงค์สร้างสื่อนะครับเพื่อจะให้พี่น้องได้ ตระหนักนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันในช่วงเวลาที่เป็นเวลาวิกฤตนะครับซึ่งหลายๆจังหวัดนะครับรวมทั้งประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับก็มีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองนะครับมีปัญหาเรื่องPM 2.5 เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของจังหวัดเองนอกจากวันนี้ที่จะมีการรณรงค์ครั้งใหญ่แล้วนะ ในช่วงต่อไปนะครับในแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละเทศบาลชุมชนหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็จะลงไปเคาะประตูกันนะครับไปบอกพี่น้องประชาชนนะจัดเป็นชุดเป็นทีม ออกไปเคาะประตูบ้านนะ ให้พี่น้อง ได้รับทราบนะครับถึงปัญหา ภัยที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราถ้าเราไปป่าละเลยนะเราให้มีการเผาไม่ว่าจะเป็นเผาขยะ นะข้างทาง นะมันก็จะเกิด ควันนะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุทางถนนนะจะเผากันในป่าในไร่นะครับ ฝุ่นละอองมันก็จะพัดปลิวตามลมนะครับก็เข้ามาในเมืองแล้วก็จะทำความเดือดร้อนรำคาญให้กับพี่น้องที่อยู่ในเมืองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า อาจจะเกิดผลกระทบในเรื่องของสุขภาพอื่นๆตามมาอีกนะทั้งตัวผู้ที่กระทำเองนะครับผู้ที่เผาเองแล้วก็ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง ท่านอาจจะได้ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ก็จะเป็นบาปนะครับเป็นบาปนะครับอันนี้ก็ขอนำเรียนพี่น้องนะครับก็ขอให้ได้ช่วยกันนะสำหรับถัดจากนี้ไปอย่างที่บอกนะครับเราก็จะรณรงค์กันครั้งยิ่งใหญ่ครับ
วินแดมหัวหินปราณบุรีรีสอร์ทเปิดตัวศูนย์ประชาสัมพันธ์เครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนปากน้ำปราณค่ะ
หนึ่งมีสับปะรด
วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดศูนย์ประชาสัมพันธ์เครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนปากน้ำปราณ ภายในวินแดมหัวหินปราณบุรีรีสอร์ทแอนด์วิลล่า ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายรามสิงหโสภิต นายอำเภอปราณบุรี นางสาวจิราวรรณบุญฤทธิ์ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายนำลาภอิ่มทั่วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปราณ นายโรดานอีวานผู้จัดการทั่วไปวินแดมหัวหินปราณบุรีรีสอร์ทแอนด์วิลล่า หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนปากน้ำปราณเข้าร่วม หลังจากพิธีเปิดนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เดินเยี่ยมชมบูธการแสดงกิจกรรมชุมชน ปลูกต้นไม้เชิงสัญลักษณ์เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นั่งรถซาเล้งชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชน พร้อมเปิดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพของอำเภอปราณบุรี และถ่ายรูปร่วมกันที่ตาลสามต้น จุดเช็คอินที่เป็นไฮไลท์ของอำเภอปากน้ำปราณ ศูนย์ประชาสัมพันธ์เครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนปากน้ำปราณ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 100 ตารางเมตร ภายในวินแดมหัวหินปราณบุรีรีสอร์ทแอนด์วิลล่า ใช้เป็นศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวปากน้ำปราณ ร่วมกับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนพัฒนาปากน้ำปราณ เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวปากน้ำปราณ มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อนุรักษ์วัฒนธรรมและกระจายรายได้สู่ชุมชน อีกทั้งยังเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์ให้บริการเรื่องข้อมูลท่องเที่ยวในพื้นที่ บริการซาเล้งทัวร์ รถพ่วงข้างชุมชน ล่องเรือแม่น้ำปราณบุรีแบบไปเช้าเย็นกลับ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและประสานงานด้านความปลอดภัยนักท่องเที่ยวร่วมกับภาครัฐ งาน Amazing มวยไทย World Festival 2025 เนื่องในวันมวยไทยค่ะ เมื่อเวลา 21 นาฬิกาวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดงาน Amazing มวยไทย World Festival 2025 รากเหง้าภูมิปัญญามวยไทยเกรียงไกรสู่ชาวโลก บนเวทีมวยชั่วคราวณอุทยานราชภัฏ มีนายสุนทรีเทียมทัศน์รองประธานสภา นายชีพสุขศรี นายสรรภพอึ้งรัศมี สมาชิกสภาเทศบาล นายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาล นายลิขิตหนูนินรองปลัดเทศบาล แขกผู้มีเกียรติและบรรดาแฟนมวยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก ร่วมพิธีเปิดและชมการแข่งขัน กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป เนื่องด้วยวันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปีตรงกับวันมวยไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงกำหนดจัดงานเพื่ออนุรักษ์สืบสานกีฬามวยไทย ที่เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ งาน Amazing มวยไทย World Festival 2025 รากเหง้าภูมิปัญญามวยไทยเกรียงไกรสู่ชาวโลก โดยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันจัดงานขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี วัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานกีฬามวยไทยที่เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ภายในงานมีการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติมวยไทย การสาธิตรำไหว้ครู มีการแสดงสินค้าเกี่ยวกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย กิจกรรมมวยไทยโบราณสี่ภาค กิจกรรมไหว้ครูมวยไทย การแข่งขันชกมวยไทย การแสดงดนตรี และการจำหน่ายสินค้าโอท็อป อาหารและเครื่องดื่มท้องถิ่นมากมาย
ไปขวาไป ซ้ายมาก่อน เอาซ้ายโต้ไปเอาปัดซ้ายกับแข้งซ้าย บวก
ฟ้าสดใส The Legend Arena
และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึง cabletv หรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ